โอ้เกิดมาแล้วสินะ อุ้ยตัวเอง online dating เหรอ เฮ้ยมีคนมาว่ะ โห เตรียมพร้อม ตัวอะไรวะเนี่ยโอ้เฮ้ยข้ามาแล้วยิง โอ้ย เยอะกระจักวะเนี่ยมิติไหนวะโอ้ยโอ้ยตัวเอง ไม่นะ ตายไปซะ โอ้โหเล่น Free Fire มากเกินไปแล้วโห มาซะลูกซอง ลูกซองศักดิ์สิทธิ์ มา แน่จริงก็มาสิวะ อุ้ย แข็งแกร่งเป็นบ้าเลยใส่หมวกยี่ห้อไหนวะเนี่ยกูซื้อบ้าง โอ้ มานี่เลย